สวัสดีครับผมไทยออนทัวร์ครับ โอ้วันนี้ พามาชมบรรยากาศทุ่งนาไต้หวันครับผม โอ้ทีนี้น้ำดีมากเลยน้ำไหลสะอาดเลย โอ้ครับนาข้ามบันไดครับผมนี่นาข้ามบันไดไต้หวัน โอ้สวยเลย นี่น้ำใสสะอาด ดูว่ามีปลาเปล่าครับ เห็นปลาหรือเปล่า อ๋อนี่ไม่มีปลา ทุ่งนา กลางตึก <laughs> กลาง กลางเมืองครับผมทุ่งนากลางเมือง โอ้สวยครับอันนี้พันพันข้าวก็สวยครับผม พันเตี้ยๆเองนะ โอ้โหลมพัด สบายเลย แต่บ้านหลังนี้ครับผมสวยมากเลยบ้านหลังนี้นี่ ฐานะดีมากครับเจ้าของ หน้าบ้านก็มีสระสระเลี้ยงปลาอยู่ โอ้ปลูกปลูกต้นสนครับแต่ละต้นสีใหญ่นั่นเลยฮะต้นสนเก้าต้นโอ้โหต้นหนึ่งใหญ่เลยครับผม ฐานะดีครับ ดูไปเลยครับผมโอ้คลองน้ำสะอาดน้ำใสโอ้มีปลาตัวเล็กวิ่งวิ่งมาอยู่ ครับผมผมมาดูบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาอะไรครับผม อ๋อเลี้ยงปลานิลครับผมมีปลานิล โอ้ปลานิลเยอะเลย โอ้ปลานิล อ๋อฮะผมสังเกตดูครับเขาจะไม่เขาจะเอาอิฐ อิฐมัดติดกับต้นสน เพื่อแต่งแต่งกิ่งให้ไม่ให้สูงครับผมให้ต่ำเตี้ยๆลงเงี้ย โอ้สวยครับผม อ๋อมีดอกนี้ด้วย ปลาไม่รู้โรยนะ อืม เห็นไหมครับผมไปดูผักบ้างเขาปลูกผักอะไรบ้างผม ครับผมนี่ครับปลูกเนี่ยบวบครับผมบวบไต้หวัน นี่บวบ นี่ก็ปลูกบวบเออบวบไต้หวันบวบหวานครับผมอันนี้ก็เป็นส้มโอครับผม นี่ลูกเล็ก ลูกเล็กก็สวย โอ้เห็นต้นมะเขือต้นนี้ ต้นมะเขือที่แจ่มเลยครับผม โอ้โหดูครับลูกดกมากเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับผม ต้นมะเขือต้นนี้สุดยอดเลยครับผมสูงด้วยแล้วก็ เวลาเก็บต้องต้องยืนเก็บนะครับไม่ใช่นั่งเก็บเหมือนบ้านเราครับผมต้นนี้ สุดยอดเลย โอ้โห แจมแจมแจมนี่ผมนั่งนั่งอยู่ข้างล่างใต้ต้นครับผม สะท้อนแสงนิดนึงขยับฝั่งนี้หน่อยนึง โอ้ต้นนี้เป็น present เลยครับผมพระเอกในงานเลย สุดยอดจริงๆ โอ้โห โอเคนะครับผมจะดูช่วง เข้าพรรษาไต้หวันก็จะปลูกพวกไอ้ผักบุ้งครับผมเนาะผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งผักไอ้ มันเทศครับผมใบมันเทศ ปลูกกินใบนะฮะเขาปลูกกินใบ โอ้ยต้นมะเขือต้นนี้แจ่มเลย โอ้โหบวบบวบนี่ยาวเลยตั้งแต่แก่แล้วเขาไม่เอาแล้วครับผมไปทำพันธุ์ เห็นไหมอันนี้ทำไว้ทำพันธุ์ยาวละ โอเคนะครับผมวันนี้คลิปไทยออนทัวร์ โหนี่ เสียดายครับผม ตกไปในน้ำเลยยาวตกไปในน้ำเลย คลิปไทยออนทัวร์นะครับผมพามาชมทุ่งนาแล้วก็สวนผักครับผมไต้หวัน เห็นไหมครับโอ้โหจะถ่ายต้นมะเขือนี้ให้เป็นพรีเซนเตอร์ไปเลย